น้อยใจ ลูกสาวรักพ่อมากกว่าแม่ สภาพความเป็นอยู่แม่แดง ฉันทนา ใช้ชีวิตบั้นปลายเงียบสงบหลังหย่าสามี อีกหนึ่งนักร้องและนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือแม่แดง ฉันทนา กิติยพันธ์ เดิมชื่อว่าสันทนาสุปันโน เป็นนักร้องนักแสดงและนักพากย์ชาวไทย ปัจจุบันอายุ 77 ปี เกิดที่จังหวัดศรีสะเกษ เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสตรีสิริเกศ เป็นนักร้องในยุคเซเว่นตี้ มีรายการสดทางโทรทัศน์ของตัวเองที่ชื่อว่าฉันทนาโชว์ทางช่อง 5 หลังจากนั้นก็มีรายการมิวสิกสแควร์ทางช่องน้อยสี และจากการที่ต้องทำงานจึงพาลูกสาวที่ชื่อแอมสวรักษ์ลีละบุตรมาร้องเพลงออกทางรายการโทรทัศน์ด้วย ซึ่งต่อมาได้ก่อตั้งวงสาวสาวสาวร่วมกับเด็กสาวอีก2คน โดยทั้งนี้หลังจากแม่แดงหายจากวงการไปนานนั้น เธอมีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์รายการดัง โดยเธอเล่าถึงชีวิตครอบครัว โดยได้เล่าถึงอดีตสามีที่เจ้าคารมรักสนุกว่า ทีแรกเราไม่รู้หรอก ทีนี้ลูกจ้างบอกว่าพี่แดง หนูทนไม่ไหวแล้ว ถ้าหนูจะโดนไล่ออกหนูก็ยอม แม่ก็ถามว่าทำไม เขาพาเพื่อนเขาเพื่อนแม่ลงมาทำอะไรตรงนี้ตรงโต๊ะรับแขก หนูทนไม่ได้ หนูต้องบอก ก็เลิกเขารู้ตัวแล้ว ตอนนั้นก็เสียใจนะ เสียใจจนแบบกินยาให้มันตายไปเลย แล้วคนเราถ้ามันไม่ตายมันก็ไม่ตาย แถมยังเผยเรื่องน้อยใจลูกสาวด้วยที่เหมือนว่าลูกสาวจะรักพ่อมากกว่าแม่ว่า เวลาเขาพูดถึงแม่เขาจะเฉยๆ แต่พอพูดถึงพ่อเนี่ย พ่อเป็นพระเจ้า เขารักพ่อเขามาก ก็น้อยใจ แต่จะทำยังไงได้ เพราะว่าเราอาจจะทำกรรมอะไรไว้ลูกถึงไม่เห็น โดยเธอยังเผยอีกว่า เธอกับลูกสาวนั้นไม่สนิทกันเลย จนกระทั่งลูกเรียนจบมหาวิทยาลัยก็นานพอสมควร แล้วเดี๋ยวนี้พี่แอมจะใส่ใจแม่มาก จะมานอนกับแม่ทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์ และเมื่อถามลูกสาวว่ายังหวงอยู่ไหม เธอตอบว่าหวง คือเขาโลกส่วนตัวสูงมาก กลัวว่าบางทีคนจะหมั่นไส้เอา เพราะว่าเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง บางทีมากเกินไป และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสภาพชีวิตปัจจุบันของแม่แดง ที่ต้องบอกเลยว่าแม้จะเป็นม่ายสาวแต่ก็ไม่แก่ตามอายุเลยทีเดียว